ครับวันนี้เรามาทำความเข้าใจนะครับในการวิชา แบ่งสัดส่วนของทรงผมยาวนะครับ ก็จะมีทั้ง กลุ่มผมยาวนะจะมีทรงฟาร่ายูนิเซ็กทรง มอสหรือว่าเป็นพงทรงที่มันเป็นผมสไลด์ทั่วๆไปนะครับวิธีการแบ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ครับ มาดูขั้นตอน การแบ่งผม มุมฉากลงนะครับก็จะ ที่ผมบอกไปเบื้องต้นนะครับก็คือการแบ่งผมในลักษณะนี้จะได้ลักษณะผมที่ยาวนะครับที่ยาวทั้งหมดเลยคือเราแบ่งลักษณะนี้เนี่ยมันจะทำให้เป็นผมที่สไลด์เป็นผมมอสผมฟาร่ายูนิเซ็กอะไรต่ออะไรที่หลากหลายที่เราเห็นกันมาเนี่ยต้องใช้มุมนี้เท่านั้นนะฮะคือวิธีการแบ่งเราจะต้องแบ่งหน้าผากจดท้ายทอยหูซ้ายจดหูขวามิฉะนั้นเนี่ยวิธีการแบ่งเราสามารถกำหนดได้สัดส่วนได้4ส่วนนะครับ4ส่วนนะฮะมาเริ่มดูนะครับ นะฮะเราก็จะได้ผมซ้ายกับขวาที่เท่ากันนะครับ ซ้ายกับขวาที่เท่ากัน เสร็จแล้วเราจะแบ่งเป็นสัดส่วนเป็น4ส่วนก่อนนะครับ4ส่วนคือหน้าผากจดท้ายทอย หูซ้ายจดหูขวาแต่สิ่งสำคัญที่สุดในการแบ่งผม ในลักษณะนี้ ให้มีความ ต่อเนื่องเนี่ยเราจะต้องแบ่งสัดส่วนที่เท่าๆกันแล้วก็ ถ้าเป็นลักษณะผมยาวเนี่ยผมขอแนะนำว่าให้อยู่หลังใบหูนะฮะให้อยู่หลังใบหูนิดนึง นะฮะหลังใบหูคือค้อยมาด้านหลังใบหูนิดนึงสำหรับผมยาวนะครับสำหรับผมยาวนะฮะให้มาอยู่ในตำแหน่งที่หลังใบหูนิดนึงนะฮะ เมื่อเรากำหนดช่อที่ใหญ่ๆแล้วเนี่ยเราสามารถจะเห็น ได้ชัดเลยว่าเป็นลักษณะนี้นะครับ นะฮะผมอยากจะให้ผู้ที่เข้ามาศึกษาหรือว่ามาเรียนรู้ใหม่เนี่ย ต้องมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการแบ่ง step ของผมนะและท่านจะทำงานง่ายนะครับทำงานง่ายและท่านจะเข้าใจมัน นะครับอันนี้คือซ้ายขวานะฮะเราจะเรียก1 2 3 4ก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่ามันเป็นการกำหนดสัดส่วนของ ทรงนั้นๆรวมไปถึงวิธีการดัดด้วยนะฮะมิฉะนั้นผมเนี่ยเน้นเลยว่า เมื่อดัดผมเนี่ยท่านจะต้องแบ่งผมที่มันมี step ที่สวยงามชัดเจนนะฮะอันนี้ผมแบ่งให้ดูก่อนนะฮะว่าเป็นลักษณะช่อใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูกันว่าของส่วนของข้างหลังนะฮะเราก็ เห็นไหมฮะจากหน้าผากจดท้ายทอยหูซ้ายจดหูขวาท่านจะต้องกำหนด สัดส่วนให้ได้ตามที่เราต้องการนะฮะคือลักษณะของการแบ่งที่ เดี๋ยวผมจะมาย่อยนะฮะผมจะมาย่อย ส่วนของสี่ช่อเนี่ยให้มีลักษณะที่ เป็น step ผมจะย่อจาก อันนั้นมาให้เป็นหน้า3หลัง3นะฮะ มาดูว่าลักษณะของการย่อยเนี่ยเราอาจจะย่อยข้างหน้าก่อนก็ได้หรือย่อยข้างหลังก่อนก็ได้นะฮะเพื่อให้ step ของการแบ่งเนี่ยให้มีความสัดส่วนที่ นะฮะให้มัน มีความที่เท่ากันช่อที่ประมาณเดียวกันนะครับ นะฮะให้กะระยะให้ได้ใกล้เคียงกันนะฮะให้ได้ใกล้เคียงกันแต่ให้แบ่งให้เฉียงขึ้นมานิดนึงนะครับ เฉียงขึ้นมานิดนึง นะฮะเราดูว่ามีความพอดีกันไหมถ้าเรายังไม่พอดีก็ปรับให้มันได้สัดส่วนนะครับ นะจะเห็นว่ามันจะเป็นลักษณะเป็นเส้นมิฉะนั้นเนี่ยส่วนนี้เราก็มาเก็บเป็นช่อไว้เลยนะครับเก็บเป็นช่อไว้เลย นะวิธีการเรียนเบื้องต้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะต้องมี step นี้นะครับเพราะว่า step นี้จะทำให้ท่านเรียนด้านโครงสร้างของกะโหลกศีรษะได้ดีมากนะครับ นะฮะทิ้งชายไว้นะครับทิ้งชายไว้อันนี้เราจะบอกได้เลยว่าแต่ละช่อเนี่ยเราจะมาย่อยเป็นช่อเล็กเพื่อเอามาซอยนะครับเอามาซอย นะฮะเราก็จะ มีสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับอันนี้เราก็สามารถทิ้งชายไว้ได้เลยนะฮะทิ้งชายไว้ได้เลย นะครับอันนี้คือด้านขวานะครับเอามาดูด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเนี่ยเราก็จะ ทำลักษณะเดียวกันนะครับลักษณะเดียวกันคือเรา ปล่อยผมลงมาแล้วก็จัดให้เป็นลักษณะเป็นช่อ นะพยายามดูนะฮะดูว่าสองฝั่งเนี่ยให้มีความเท่ากันหรืออาจจะใกล้เคียงนะฮะคือพยายามให้มันมีความ เสมอกันนะฮะเพื่อสัดส่วนของเวลาที่เราซอยผมยาวแล้วเนี่ยมันจะเกิด ความพอดีนะครับคือมันก็จะไม่หนาไปไม่บางเกินไป นะฮะ นะครับในการเรียนรู้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า เมื่อท่านเรียนเกี่ยวกับเรื่องการหลักการออกแบบแล้วเนี่ย ท่าน สามารถ ใช้วิชาเนี่ย เป็นการสอนต่อได้เพราะว่ามันเป็นหลักเลขาคณิตนะครับมันเป็นวิชาที่สามารถ เรียนรู้ได้ทุกคนอยู่แล้ว เพราะว่าอันนี้คือเพียงแต่ขั้นตอนในการแบ่งเท่านั้นเองนะฮะในการแบ่งผมเราทิ้งชายไปสองด้านนะครับมาดูด้านหลังนะครับในลักษณะของด้านหลังเนี่ย นะผมได้เห็นชัดๆเลยนะฮะว่า ข้างหลังเนี่ยจะต้องเป็นลักษณะเป็นมุมนะฮะเป็นมุมฉากคือการใช้มุมฉากเนี่ยผมบอกได้เลยว่า เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะฮะ ลักษณะมุมฉากเป็นลักษณะอย่างนี้ เอ๊ะทำไมต้องเรียกมุมฉากคือเราเรียนหลักเลขาคณิตมิฉะนั้นเนี่ยตัว V หรือตัว A เนี่ยมันแหลมเกินไปนะครับมันแหลมเกินไปซึ่งมันไม่ได้นะครับถ้าเป็นมุมฉากเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงลายผมที่มันลงตามลักษณะของมัน นั่นเมื่อนั้นเมื่อเราซอยผมตัว U มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะถ้าเรา ทำลักษณะนี้แล้วผมมันจะเรียวแหลมนะฮะซึ่งมันไม่ตรงกับโจทย์ที่เรากำหนดเอาไว้มินั้นการเรียนหลักเลขาคณิตต้องเป็นลักษณะอย่างนี้อันนี้คือลักษณะ มุมฉากลงนะฮะมุมฉากลงคือมีความแหลมของลงเพื่อให้เกิดการอะไรให้เกิดเป็นตัว U เกิดขึ้น นะฮะมินั้นเมื่อเราซอยในหลักนี้แล้วเนี่ยวิธีการยืนเป็นส่วนสำคัญวิธีการยืนทำงานเนี่ยเป็นส่วนสำคัญท่านต้องยืนยังไงท่านต้องยืนด้านหลังนี้เท่านั้นเองยืนด้านข้างนี้เท่านั้น ยืนตรงกลางไม่ได้นะฮะอันนี้ผิดนะฮะยืนตรงกลางนี้ผิดนะฮะอันนี้ผิด อันนี้ไม่ได้นะครับมินั้นท่านต้องยืนซ้ายกับขวาเพื่อ ดึงผมออกมาสองข้างตามความยาวที่เรากำหนดนี้นะฮะตามความยาวที่เรากำหนดนี้เพื่ออะไรเพื่อผมตกลงมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เชื่อมกันเป็นรูปตัวยูนะฮะเป็นรูปตัวยูมิฉะนั้นเมื่อเราปล่อยผมมาแล้วมันจะมีมุมแหลมนิดนึงเรามาเก็บมุมส่วนนี้ทิ้งนิดนึงมันก็เกิดขึ้นตัวยูขึ้นนี่คือลักษณะการแบ่งผมลักษณะที่ผมที่แบ่งเป็นช่อเป็นชั้นนะฮะมันจะบ่งบอกถึง การทำงานที่ ถูกขั้นถูกตอนนะครับ นะฮะมาดูการแบ่งผมส่วนของข้างหลังนะฮะ เราแบ่งจากส่วนบนลงมาเลยนะครับส่วนบนลงมาเลย นะให้การระยะดูว่าด้านหลังเนี่ย มี4ช่อรวมทั้งช่อทิ้งชายนะครับคือจะมี4ช่อรวมทั้งช่อทิ้งชายนะฮะ มิฉะนั้นให้ใช้นิ้วเนี่ยเราแตะไว้ตรงนี้ตรงที่เรากำหนดแล้วหวีผมลงมาเลยเชื่อมลงมาเลยนะครับเก็บเป็นมุมขึ้นมาก่อนเลย นะฮะพอช่อที่สองพยายามแบ่งสองข้างไปพร้อมๆกันนะฮะแบ่งสองข้างไปพร้อมๆกันจะดีกว่านะครับแบ่งสองข้างเนี่ยไปพร้อมๆกันเลย นะฮะเมื่อเราเวลาเราทำงานจริงนะฮะเราแบ่งให้เป็นลักษณะนี้เลย นะเขาเรียกว่ามุมฉากลง นะฮะสองข้างไปพร้อมๆกันเลย นะครับ หวีผมให้เรียงเส้นนิดนึงเวลาเราแบ่งเราจะได้เห็นช่อที่ชัดเจนแล้วกะให้เห็นสัดส่วนเลยนะฮะให้ได้สัดส่วนตามที่เราต้องการแล้วก็ใช้นิ้วเราแตะฝั่งนี้แต่ส่วนด้านนี้ไม่เท่ากันไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะยกหัวให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมจะต้องแบ่งนี้ทุกครั้งไปเลยฮะแต่ถ้าหากเป็นลักษณะการตัดผมที่นั่นควรจะแบ่งนะครับเพราะว่าเราจะมารวบรัดตัดเนี่ย ลายของผมเนี่ยมันจะออกมาไม่เท่ากันมิฉะนั้นถ้าเราได้แบ่งจนเคยชินแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการทำงานที่ มี step ในการทำงานที่ถูกต้องนะฮะ เราจะเห็นด้วยในโซเชียลเยอะแยะต่างประเทศเนี่ยเขาจะไม่เน้นจะไม่ผ่านในเรื่องการแบ่งเลยเขาจะเน้นในเรื่องของการแบ่งผมเป็นหลักเพื่อให้รู้ว่าในสัดส่วนของการ ตัดเนี่ยควรจะวาง shape หรือวางทรงไว้ส่วนไหนนะครับ นะฮะทิ้งอันนี้เป็นช่อทิ้งชายนะฮะทิ้งชายเอาไว้ นะฮะเขาเรียกว่าถ้าเราจะเรียกกันแบบ วิชาเรียนเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่อสร้างแบบนะฮะเป็นช่อสร้างแบบคือเป็นช่อที่ตัวกำหนดของแบบเท่านั้นเองนะฮะเป็นช่อที่กำหนด ความยาวของผมทรงนั้นๆที่เราต้องการนะครับคือเป็นเขาเรียกว่าช่อสร้างแบบ นะฮะก็ผมจะแบ่งให้ดูพอประมาณนะฮะเพราะว่า ลักษณะของการแบ่งเนี่ยเราสามารถจะทำให้ละเอียดหรือจะทำให้ รวบรัดตัดตอนยังไงถ้าเรารู้ในเรื่องของสัดส่วนของมันแล้วเนี่ยเราก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ นะฮะจะเห็นว่าข้างหลังเป็นลักษณะ นะฮะเป็นมุมนะมิฉะนั้นเวลาที่เราทำเราแบ่งสัดส่วนอย่างนี้ได้แล้วเนี่ยวิธีการทำงานนะผมบอกได้เลยว่าการแบ่งผมที่เป็นลักษณะของการแบ่งผม ทิ้งชายเนี่ยเราจะสร้างกำหนดความยาวได้ดีนะฮะกำหนดความยาวของแต่ละ ลูกค้านั้นๆเนี่ยบางทีอาจจะใช้ความยาวหรือความสั้นไม่เท่ากันเนี่ยเมื่อเราสร้างกรอบผมนี้แล้วเราสามารถจะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวกำหนดความยาวมันได้เลยนะฮะเนี่ย คือสิ่งที่ดีสำหรับการแบ่งผมเนี่ยเราสามารถรู้สัดส่วนเลยว่าลูกค้าเนี่ย สูงจะต้องการสูงหรือต่ำนะฮะมันขึ้นอยู่กับวิธีการแบ่งผมที่ เขาเรียกอะไรให้ได้สัดส่วนตามที่เรากำหนดนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยพอเมื่อเราได้ แบ่งผม step นี้แล้วเนี่ยเราสามารถกำหนด ของทรงได้เลย นะฮะก็จะมีทรงฟาร่านะครับยูนิเซ็ก และก็ทรงมอสนะฮะมันก็จะทำให้ เห็นว่าการทำงานเนี่ย มันมีขั้นมีตอนนะครับ นี่คือเป็นการแบ่งผมทรงผมยาวนะครับกลุ่มผมยาวผมจะไม่เจาะจงว่าเป็นทรงไหนนะครับเป็นผมกลุ่มผมยาวจะใช้ได้ทุก รูปแบบของทรงนั้นๆครับก็ขอฝากทรง ฟาร่าทรงยูนิเซ็กทรงมอสไว้ในลักษณะการแบ่งผม เบื้องต้นพื้นฐานครับ